ที่ท่านเห็นนี้นะครับเป็นพดด้วงนะสมัยไอสมัยสุโขทัยนะครับประมาณ เจ็ดแปดร้อย ปีกุแตกนะครับแล้วก็ผมนะทำการนะครับไปซื้อจัดการซื้อนะผมไม่ขอบอกว่าจังหวัดไหนนะบอกแต่ว่านะเป็นจังหวัดที่นะอยู่ในยุคสมัยสุโขทัยนะครับเป็นเมืองที่ครั้งหนึ่งนะรุ่งเรืองในสมัยสุโขทัยนะครับเริ่มต้นนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะที่ท่านเห็นอยู่นี้ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเม็ดขนาดสองสลึง เม็ดขนาดสองสลึงครับเม็ดขนาดสองสลึงซึ่งสองสลึงนั้นต้องบอกเลยว่าสองสลึงเนี่ย โคตรหายากนะสองสลึงหายากได้มาแค่ได้มาแค่อ่า ห้าเม็ดครับได้มาห้าเม็ดแต่ก่อนทุนผมซื้อเข้าซื้อประมาณ สี่พัน ครับวันนี้ใครสนใจสองสลึง ใครสนใจสองสลึงนะสองสลึงนะผมนะสองสลึงเนี่ยเป็นสองสลึงขาบากแล้วก็ตาหอย สองสลึงวันนี้นะผมขอเม็ดละ สองพัน บาทมีใครเอาไหมฮะ สองพัน บาทครับ สองพัน บาท สลึง สองพัน บาทครับ สองพัน บาทผมได้มาถูกนะ สองพัน บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานนะครับวางเลยนะเดี๋ยวไม่ดูนะครับทุกเม็ดนะครับเห็นหอย <laughs> ใครที่ชอบหอยวันนี้พลาดไม่ได้นะฮะเดี๋ยว จัดไปนะฮะต่อมานะฮะเป็น ชนิดสลึงครับสลึงระดับที่ชัดๆครับตาหน้าแม่ตาชัดครับตาหน้าแม่ตาชัดแต่ก่อนนะซื้อเข้าก็ต้องนะ สองพัน อัพครับพวกตาหน้าตาหน้าจุดหรืออะไรชัดอะไรอย่างนี้ครับพวกจุดพวกอะไรชัดอย่างนี้ครับอันนี้ทุนผมมาค่อนข้างสูงครับแต่แต่ถ้าไม่ซื้อไว้มันก็นะไม่สามารถที่จะนะเก็บเก็บคุมอะไรราคาได้อะไรอย่างนี้ฮะอันนี้ เฮ้ยจริงๆนะความจริงอันนี้นี่ผมไม่ขายก็ได้นะเพราะว่าผมดูแล้วส่วนใหญ่เขาคัดไว้สวยๆเขาคัดไว้สวยๆแต่ว่า คือหลักๆแล้วอ่ะนะผมไปเปรียบเทียบกับเม็ดอื่นที่ได้มาถูกมันก็พอๆกันนะ อันนี้ผมเก็บแล้วกันผมเก็บแล้วนะเนี่ยทุนผมพันห้าผมเก็บแล้วละ ต่อไปนะฮะต่อไปนะ จะเป็น นะผมจะขาย ผมจะขายสลึง อ่าสลึงนะสลึง นี่ครับนี่คือ พดด้วงสลึงนะน้ำหนักประมาณนะสามน้ำหนักประมาณสามกรัม แต่ก่อนเนี่ยนะ ราคานี่คือ โอ้โหแพงอ่ะนะตอนนี้กูแตกมาผมได้มาถูก ได้มาถูกขอเขาพวกเนี้ยนะแต่ก่อนเนี่ยเวลาใครถามมานะน่าจะจำได้นะถามมาเนี่ยเน่าๆผมก็ให้พันน่ะนะถ้าสภาพเนี่ยเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนะพันสามพันห้าขายพันเจ็ดพันแปดวันนี้ ผมขอ ราคาแค่เม็ดละ หนึ่งพัน บาทครับใครจะเอาพิมพ์เลยครับเม็ดพันบาท เม็ดละพันบาทโคตรคุ้มครับเม็ดละ หนึ่งพัน บาทครับเม็ดละ หนึ่งพัน บาทนะเม็ดละ หนึ่งพัน บาทมีใครเอาไหมครับเม็ดละ หนึ่งพัน บาทนะฮะอันนี้เม็ดละ หนึ่งพัน บาทครับส่วนชนิดราคา เฟือง ชนิดราคาเฟืองนะครับผม ผมเหมามาผมเหมามาซึ่งนะได้มาก็เม็ดละแปดร้อยเหมือนกันแต่ว่ามันมีตาวัวที่หายาก มีตาวัวหายากแล้วก็มีช้างการ์ตูนที่มันไม่สวยหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ผมผมนี่ไม่รู้ยังไงนะผมขออนุญาตผมขออนุญาตคัดผมขออนุญาตคัดคัดคัดอีกหน่อยแล้วกันนะเพราะว่ามันราคาเหมามาราคาเหมามาหนักหนักเหมือนกันครับบางอันก็สวยบางอันไม่สวยนะแต่อันนี้ แต่ชิ้นนี้ครับแต่ชิ้นนี้ครับนะราคานี่คือทุกอันนะเห็นตาไม่เลือนไม่อะไรเลยขุดเจอนะโอเคนะครับโอเคนะครับ